สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ แมวก็ตื่นเช้ามานะคะ แล้วก็สดชื่นสดใสมากเลยนะคะ เสียงอาจจะดังไปนิดนึงนะคะ เพราะตอนนี้แมวอยู่ที่ทำงานของแมวนั่นเองนะคะ วันนี้เรามีเรื่องราวอะไรจะมาเม้าท์มอยกันนั้นโปรดติดตามกันด้วยค่ะว้าว ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้เลิกงานแล้วนะคะเหนื่อยมากค่ะวันนี้คือแบบโหมีหลายประสบการณ์เลยนะคะอยากจะมาเล่าให้กับทุกคนฟังนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแมวจะรีบวิ่งขึ้นรถไฟนะคะแล้วก็กลับบ้านนะคะไปทำบาร์บีคิวกับอาดี้เดี๋ยววันนี้มีเรื่องราวจากสนามบินอะไรมาเล่าให้กับทุกคนฟังนั้นโปรดติดตามกันด้วยนะจ๊ะไปค่ะ มีไหนเอ่ย ขึ้นรถไฟก่อนเดี๋ยวจะไม่ทัน
How much you need for barbecue?
มอนิดหน่อย โอเคโอเค
ครับ
สวัสดีครับยังอาดี้
อ่า สวัสดีครับ
Because I already สวัสดีค่ะ in airport
อ่าโอเคครับ
<laughs> ตอนนี้กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะทุกคนค่ะดีก็กำลังเตรียมของที่จะไปปิกนิกกันนะคะวันนี้เนี่ยแดดดีมากเลยนะคะแมวเนี่ยตื่นไปทำงานตั้งแต่ตี 5นะคะตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งนะคะเราก็เลยคุยกันว่า วันนี้อดี้ก็หยุดด้วยก็เลยจะพากันไปทำบาร์บีคิวนะคะหลายครั้งแล้วนะคะที่เราไปทำบาร์บีคิวกันที่ทะเลสาบนะวันนี้เราจะไปเม้าท์มอยกันนะคะแล้วก็จะไปทำบาร์บีคิวกันบนเนินเขาค่ะเนินเขานี้ก็อยู่หลังบ้านแมวนี่เองไม่ไกลหรอกนะคะตอนนี้นี่ พ่อครัวของหัวป่าของเรานะคะก็กำลังเตรียมตัวอยู่นะคะ <laughs> ก็เอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวแมวนะคะเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะ พาทุกคนเนี่ยไปนั่งกินนะคะไปนั่งเมาส์กันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีหลายเรื่องหลายราวเลยนะคะอยากจะเล่าให้กับทุกๆคนฟังนะคะ วันนี้เนี่ยเท่าที่คิดได้แล้วก็มีหลายๆคนถามมาก็น่าจะเป็นในเรื่องของการสมัครงานกับการสัมภาษณ์งานเนาะคือจริงๆแล้วเนี่ยแมวจะบอกว่าแมวเนี่ยไปสมัครงานในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมาประมาณ 4-5 ที่แล้วนะคะแล้วก็ได้รับการคัดเลือกให้เข้าไปทำงานเนี่ยประมาณ3ที่ด้วยกันนะคะที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นที่ที่5นะคะแล้วก็ได้เข้าไปทำงานที่นี่ด้วยนะคะ แมวอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย หลักๆเลยอ่ะคือคนที่อยากจะมาทำงานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะคะ ถ้าเป็นคนไทยเรานะคะจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องมี permanent resident อยู่ที่นี่นะคะอ๋อขอโทษค่ะ ไม่ใช่ permanent resident แต่ว่าต้องเป็น permit นะคะ หรือว่าเป็น resident card นะคะใบอนุญาตให้อยู่ อาจจะเป็น 1 ปีต่อ 1 ปีก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น permanent resident ก็ได้นะคะ หลังจากอยู่แล้ว 5 ปี สามารถขอ permanent resident ได้นะคะ อันนี้ก็อยากจะบอกกับทุกๆคนเลยว่า ถ้าเกิดว่าดูอยู่ทางเมืองไทยแล้วอยากจะมาทำงานเนี่ยก็ ต้องมี resident ก่อนนะคะต้องแบบแต่งงานมานะคะ หรือว่าจะมาเรียนที่นี่แล้ว apply งานนะคะ หรือว่าอาจจะติดตามญาติมาอะไรอย่างเงี้ยถึงจะมาทำงานในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้นะคะ ซึ่งในเคสแมวเนี่ยก็เป็นเคสที่ แต่งงานนะคะขึ้นมานะคะ ถือวีซ่าปีต่อปีครบ 5 ปีนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นวีซ่าถาวรนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยถือวีซ่าถาวรแล้วนะคะ แล้วก็สอบสัญชาติ swiss ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอให้เขาเรียกไปทำ พาสปอร์ตนะคะ ทีนี้แมวก็ได้สมัครงานไปที่นี่นะคะ ก็คือเป็น แผนกหนึ่งนะคะในสนามบินซูริกนะคะ หรือว่าที่นี่เนี่ยเราจะเรียกกันว่าซูริก Flughafen นะคะ Flughafen ก็คือ airport นั่นเองนะคะ ก็เป็นสนามบินแห่งชาติเนาะของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ทีนี้แมวก็มาสมัครงานนะคะที่นี่นะคะแล้วก็ได้รับการผ่านคัดเลือกเข้ามานะคะ ขั้นตอนของการสมัครงานคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยแมวเคยเล่าไปคร่าวๆแล้วเนาะว่ามันมีอยู่4 step นะคะ เราส่งอีเมลไปเสร็จแล้วนะคะเขาจะตอบกลับมานะคะว่าเขาเนี่ยจะเรียกเราไปสัมภาษณ์นะคะนี่คือวันที่1นะคะแยกกันนะคะวันที่2เนี่ยก็คือวันที่เราจะต้องไป observe งานนะคะ ก็คือเขาจะมี supervisor เนี่ยพาเราไปเดินดูงานว่าเราจะได้ทำแบบนี้นะ เราจะได้เดินไปตรงนั้นตรงนี้นะลักษณะงานเราจะเป็นยังไงอันเนี้ย observe งานอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ แล้วก็อันที่3เนี่ยอีกวันหนึ่งวันที่3เลยค่ะนัดไม่ติดกันนะคะ นัดเว้นไปเรื่อยๆแล้วแต่ตารางงานของเราด้วย วันที่ 3 ก็จะเป็นไปสัมภาษณ์นะคะ สัมภาษณ์ก็จะสัมภาษณ์กับ supervisor 2ท่านนะคะ แล้วก็สัมภาษณ์กับฝ่าย HR นะคะทำการสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ 50%เป็นภาษาเยอรมัน 50%นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็คือไปทดสอบนะคะ ทดสอบเนี่ยแมวเรียกว่าเป็นการอบรมดีกว่า เพราะว่าใช้เวลาทั้งหมดอยู่ 3 สัปดาห์นะคะ ก็จะต้องไปอบรมนะคะ 3 สัปดาห์นะคะ และแต่ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็จะมีการสอบย่อยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสอบตก part ใด part หนึ่งไปในระหว่างนี้นะคะ ก็จะต้องไปเริ่มสมัครใหม่เลย ก็คืออาจจะต้องรอการเปิด อีก 6 เดือนอีกปีหนึ่งข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็ สอบตกนะคะ ที่ไปสอบมาเนี่ยคือส่วนใหญ่สอบตกนะคะ ก็มีสอบผ่านมา ตอนนี้ทำงานด้วยกันก็มีอยู่ 6 คนนะคะ ก็สนุกสนานดีนะคะ ก็ 6 คน 6 เชื้อชาติเลยนะคะ swiss เช็ก อินเดีย ไทย แล้วก็มีแบบโอ้ยอะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็สนุกสนานดี เจ้านายเป็นคนออสเตรเลีย เป็นคนอเมริกา แล้วก็เป็นคน swiss นะคะ ก็ได้ใช้ภาษาหลากหลายเลยนะคะ พอวันที่สัมภาษณ์เนี่ยอ๋อ Can you show me นี่ค่ะวันนี้เราจะทำบาร์บีคิวแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบ
Instant.
instant barbecue griller นะคะ
Grill.
ก็นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แต่เราอาจจะไม่ได้น่ากินขนาดนี้ แต่เราจะพยายามนะคะ เพราะว่าเย็นนี้เนี่ยเรากะว่าเราจะแบบใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ให้พ่อบ้านเตรียม ของกินต่อไปนะคะ พอ วันนี้เนี่ยเอาเป็นว่าแมวจะมาเล่าในเรื่องของการสัมภาษณ์งานก็แล้วกันนะคะ คือในวันที่ไปสัมภาษณ์งานเนี่ยตอนแรกเนี่ยสัมภาษณ์กับ supervisor ใช่ไหมคะ supervisor เนี่ยก็จะสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะเขาก็จะหลักๆเลยเขาจะดูจากเรซูเม่นะคะที่นี่เขาจะเรียกว่า CV เนาะก็คือเขาจะดูจาก CV เราหรือเรซูเม่เราเนี่ยว่าเราเนี่ยเรียนจบอะไรมาพูดได้กี่ภาษา เคยไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศใดบ้างนะคะ แล้วก็เขาอาจจะมีคำถามว่าถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ที่ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแบบนั้นแบบนี้เนี่ยคุณจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ งานนี้เป็นงานที่ผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะอะไรเงี้ยเวลาคุณเจอดราม่าที่เป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงอะไรเงี้ยเป็นเรื่องของเมาส์มอยกันอะไรเงี้ยคุณจะจัดการกับมันยังไงอะไรเงี้ยค่ะ คือแมวเนี่ยก็ได้ยกตัวอย่างการไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะคะ บอกเขาว่าการที่ไปทำงานที่ญี่ปุ่นเนี่ยแมวผ่านแบบทั้งศึกเหนือเสือใต้มาเยอะแยะมากมายเลย ความเครียดความกดดันนะคะ แล้วก็คือเจ้านายเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะไม่สอบถามอะไรมากมายเกี่ยวกับประสบการณ์ทำงานเลยนะคะ เพราะว่าเขารู้ว่าแมวจบมาจากญี่ปุ่นทำงานจากญี่ปุ่นมาเนี่ยนั่นหมายความว่าแมวเนี่ยคือ qualify คือ ครบถ้วน ตามกฎเกณฑ์แล้วก็ข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขที่เขาได้วางไว้แล้วแล้วก็ถามเป็นธรรมดาไปนะคะมาในเรื่องของภาษาเนี่ยเขาก็ถามว่านอกจากไทยอังกฤษเยอรมันแล้วเนี่ยเราพูดภาษาไหนได้อีกอะไรอย่างเงี้ยแมวก็บอกว่าแน่นอนเลยก็คือญี่ปุ่นเนาะเพราะเรามีวุฒิการศึกษาของญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ เรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะตอนช่วงที่โควิดเนาะก่อนหน้านี้นะคะใครติดตามมาก็จะรู้ว่าแมวเนี่ยเรียนภาษาฝรั่งเศสมาตัวหนึ่งนะคะความรู้แค่ A1 เท่านั้นเองค่ะทุกคนค่ะถ้าเกิดว่างๆเนี่ยก็ว่าจะเรียนต่อนะคะก็ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาที่เพราะแล้วก็สวยงามสนุกนะคะก็อยากจะ เรียนต่อนะคะก็บอกเขาไปว่าแบบนี้แล้วก็มีโครงการว่าสนใจอยากจะเรียนภาษาสเปนเพิ่มด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบโอ้โหว้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้เรียนภาษาสเปนนะคะก็คือครูพักรักจำมาจากเพื่อนที่ทำงานก็ถือว่า ก็ยังไม่ได้เก่งมากเลยอ่ะก็เนี่ยแหละ 3-4 ภาษานี้ก็เป็นอาจจะเป็นแบบ เงื่อนไขหนึ่งนะที่ทำให้เราเนี่ยได้งานนี้และอีกอย่างหนึ่งคือเนี่ย เรามีประสบการณ์ทางด้านงานบริการมาเยอะแยะมากมายเราก็อาจจะได้เปรียบตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็เป็นสัมภาษณ์ของHR นะคะเป็นแผนกบุคคลนะคะแผนกบุคคลเนี่ยจะสัมภาษณ์ทั้งหมดเป็นภาษาเยอรมันหมดเลยนะคะสามารถเลือกได้นะคะว่าจะสัมภาษณ์เป็นภาษา swiss เยอรมันหรือว่าที่นี่เขาเรียกว่า Schweizerdeutsch นะคะหรือว่าจะสมัครเป็นภาษา High German นะคะหรือว่าที่นี่ก็เรียกว่า Hochdeutsch นะคะก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าแมวเนี่ยเรียนภาษา ราชการเป็นภาษาเยอรมันกลางนะคะหรือว่าเป็นภาษา Hochdeutsch นะคะหรือว่าภาษาเยอรมันแบบขั้นสูงนั่นเองนะคะก็ เลยบอกกับทาง HR ว่าเราเนี่ยสะดวกที่จะสัมภาษณ์เป็นภาษา Hochdeutsch นะคะ เป็นภาษาเยอรมันกลางนั่นเองนะคะ ก็สัมภาษณ์ก็คือจะเป็นแบบเกี่ยวกับ HR ของ swiss จ๋าเลยค่ะ เขาก็จะถามว่าเราเนี่ย มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเทศนี้ เราจะอยู่ที่นี่นานไหม เราแต่งงานมาแล้วเนี่ยเรามีความสุขหรือเปล่า เรา ชอบทำงานด้านใด แล้วสามีเรา support ไหมงานนี้ แล้ว รู้ใช่ไหมว่าที่เราจบมากับเงินเดือนที่เราจะได้รับเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกันนะ วุฒิการศึกษาของเราน่าจะได้มีรายได้มากกว่านี้ แต่เรายอมรับได้ใช่ไหมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ถามว่าเวลาเราเครียดเนี่ยเราเนี่ยหาทางออกโดยวิธีใด แล้วก็เขาก็ถามว่าถ้าเกิดว่าเขายกหูโทรศัพท์ถามสามีเราตอนเนี้ย ว่าเราอ่ะมีจุดอ่อนอะไร สามีเราอ่ะจะตอบฝ่าย HR ว่ายังไง ตอนนั้นก็คิดนะคะว่าตายละ เขาจะโทรศัพท์ไปถามมาดีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขาไม่หรอกเป็นคำถามเชิงจิตวิทยามากกว่านะคะเขาก็เหมือนอยากให้เราบอกจุดอ่อนของเรานั่นแหละแมวก็บอกว่า แม่จุดอ่อนของแมวคือแบบแมวเป็นคนชอบทำงานอะไรเงี้ยแมวไม่ค่อยพักผ่อน เพราะว่าจะเป็นคนที่แบบมีงานประจำมีงานเสริมตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำธุรกิจส่วนตัวด้วย แล้วก็เรียนภาษาด้วย แล้วก็ทำช่อง YouTube ด้วย ก็คือแค่นี้จริงๆแล้วเวลา 7 วันมันไม่พอนะคะ บางวันเนี่ยคือแมวก็นอนน้อย แต่ว่าไม่ได้อดนอนนะคะ ทุกคนค่ะ คือนอนน้อยกับนอนไม่เพียงพอเนี่ยไม่เหมือนกันนะ นอนไม่เพียงพอก็คืออาจจะหมายความว่าทำงานเยอะเกินไปเรียนหนักเกินไป ทำกิจกรรมหลายอย่าง แล้วก็ มันนอนไม่พอ แต่สำหรับแมวเนี่ยเรียกว่านอนน้อยแต่นอนพอ ก็คือว่าทำหลายอย่างตัดคลิปด้วยนะคะพาไปเที่ยวด้วยนะคะทำงานหลักด้วยนะคะทำงานรองด้วยนะคะ แล้วก็เรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ยังมีงานเพิ่มเข้ามาอีกอย่างเงี้ย ก็ถือว่านอนประมาณวันละ5 ถึง 6 ชั่วโมงอะไรเงี้ย อย่างมากก็ 7 ชั่วโมงไม่เกินนี้นะคะ ก็ถือว่า พักผ่อนน้อยกว่าปกติแมวก็บอกเขาว่าเออนี่คือข้อเสียของเราคือเราแบบพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ย ซึ่งเราคิดว่าตรงนี้มันไม่ได้กระทบกับงาน ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนขี้ลืม เราเป็นคนที่รับมือไม่ได้กับ คนเยอะๆ หรือเราเป็นคนที่ ตัดสินใจช้าอะไรเงี้ย อาจจะมีการส่งผลกระทบกับงานนะคะ ก็อาจจะทำให้เราอาจจะไม่ได้งานนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้แมวเดาเองนะ แมวไม่ได้เป็น HR แต่แมวเดาเอง แล้วนอกจากนี้ก็มีถามว่าแบบเราจะฝึกฝนภาษาเยอรมันต่อไหม เรามีความสนใจที่จะ ก้าวหน้าไปกับทางบริษัทไหม โดยที่ วุฒิเราเนี่ยสามารถที่จะก้าวไปเป็นระดับหัวหน้าได้ ระดับผู้จัดการได้ ระดับ supervisor ได้เหมือนกันในอนาคต ถ้าเกิดว่าเรามีประสบการณ์สั่งสมไปเรื่อยๆแล้วอะไรเงี้ย แมวก็ตอบว่าแมวก็ขอคิดดูก่อน คือถ้าสมมติว่าแมวมีความสุขกับการทำงานแมวก็ยินดีที่จะก้าวต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ เปิดรับกับทุกๆสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามาในอนาคตเนาะแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะมีอยากบอก อะไรกับทาง HR บ้างว่าเราเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจเลือกงานนี้ แล้วก็เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามกฎหมาย swiss เนี่ยคือเขาจะโทรศัพท์มาบอกเรานะ ภายใน 3 วันหลังจากสิ้นสุดการพิจารณาวันนี้ แต่เนื่องจากว่าครึ่งแรกที่เราสัมภาษณ์กับ supervisor ค่ะ supervisor เขาติ๊กชื่อเรามาแล้วว่าเขารับเรา HR เองคุยกับเราแล้วเนี่ยเขาก็เห็นว่าภาษาก็ ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคในการทำงาน เขาก็ติ๊กถูกเราเหมือนกัน เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เขาแอบบอกก็ได้ว่าเขาอะภูมิใจและเขาดีใจมากที่เขาจะได้ร่วมงานกับคนที่มีคุณสมบัติครบถ้วนอย่างเรา โอ้โห ตอนนั้นอะคือแบบ นึกออกไหมคะ คือมันเป็น feel เหมือนกับ ตอนนั้นที่เราโดนเอมิเรตปฏิเสธ แล้วครั้งนี้คือเรามาแบบ มา swiss แล้วแบบ เออเขาให้โอกาสเราอะไรอย่างเงี้ย คือโอเคแหละ มันจริง ๆ แล้วการถูกปฏิเสธมันก็เป็นข้อดีเนาะ เพราะเราจะได้กลับมาฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปถูกไหมคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเมื่อเราได้รับโอกาสแล้วเนี่ยแมวก็บอกเขาไปเลยว่าแบบฉันจะทำให้เธอแบบภาคภูมิใจนะ แล้วก็ฉันจะทำให้ ผู้ใหญ่ในบริษัทเห็นว่า เขาได้เลือกไม่ผิดคนจริงๆอะไรเงี้ย ซึ่งแบบตอนนั้นเนี่ยคือโอ้โหตอบคำถามเหมือนนางงามมากนะคะ นี่ก็คือคร่าวๆนะคะของวันที่ไปสัมภาษณ์เนาะ แล้วก็ อะไรอีกเรื่องอะไรอีกดีใครอยากจะรู้เรื่องอะไรอีกเรื่องเงินเดือนเดี๋ยวเราติดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าแมวยังไม่ได้รับเงินเดือนเดือนแรกนะคะ เดี๋ยวจะมานั่งดูสลิปเลยว่าแบบเออแมวเนี่ยทำงานได้ชั่วโมงละเท่าไหร่ รวมแล้วเดือนนึงได้ประมาณแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่องรายได้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่จะอัปเดตคือจริงๆแล้วเนี่ยแมวต้องสัมภาษณ์ไม่ใช่สิ ใช่จริงๆแล้วพอฝึกงานเสร็จ1เดือนเนี่ยแมวจะต้องสัมภาษณ์กับ Headquarter นะคะ ก็คือเป็นผู้ใหญ่นะคะ เรื่อง แมวจะต้องไปอบรมให้เลื่อน ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเอาจริงๆแมวคิดว่าจริงๆแล้วการทำงานที่ผ่านมาเกือบ1เดือนเนี่ยมันเร็วมากเลยที่ผู้ใหญ่จะโปรโมทเรา แล้วก็จะให้เราไปเข้าการอบรม แล้วก็จะปรับเงินเดือนเรา แล้วก็ คือมันอาจจะเกี่ยวข้องกันกับ ประวัติเนาะแล้วก็วุฒิการศึกษาแล้วก็ experience นะคะ เกี่ยวกับประสบการณ์ที่เราเคยทำงานมาเกี่ยวกับด้านนี้มั้งเขาก็เลยเห็นว่าเขาควรที่จะถีบเราให้ไปไวๆอะไรเงี้ย แมวเนี่ยมีอบรมเดือนมิถุนาด้วยนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะ ขึ้นเงินเดือนด้วย ขึ้นเงินเดือนแล้วนะทำงานแค่เดือนเดียวเองอะดีใจจังเลย แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ กรกฎาเนี่ยก็เห็น plan แล้วล่ะว่าจะต้องมีอบรมอีก2อาทิตย์นะคะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเงินเดือนก็จะขึ้นอีก ทุกคนค่ะ คือแบบมันเป็นทางของเราซะเหลือเกินนะคะ ก็เอาเป็นว่าช่วงนี้น้ำขึ้นก็ให้รีบตักก็แล้วกันนะคะ ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงเนาะ อาจจะแบบไม่ได้พาไปเที่ยวที่ไหนไกลนะคะ อาจจะพาไปเที่ยวแถวบ้านนะคะ แต่ว่าจะเอาเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาเล่าให้ทุกๆคนฟังแน่นอนนะคะ แล้วก็ โอ๊ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปปิกนิกกันเนาะอดีคะ let's go ค่ะมีไปปิกนิกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเมาท์มอยกันต่อที่ปิ้งย่างกันแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะคุยเรื่องอะไรดีล่ะอ๋อ เดี๋ยวคุยเรื่องประสบการณ์ไหมที่แมวได้รับมานะคะ จากที่แมวทำงานนะคะ แมวได้ทำ document check แล้วก็อยู่ที่หน้า gate นะคะของSwiss Air นะคะ เที่ยวบินไป BKK ก็คือกรุงเทพมหานครเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็มีคนไทยหลายคนนะคะ ไม่ได้ขึ้นเครื่องบินด้วยนะคะ ก็น่าสงสารจังเลยอ่ะ เดี๋ยวจะมาเมาส์กันนะว่า เพราะอะไรคนไทยและนักท่องเที่ยวหลาย ๆ ท่านถึงไม่ได้บินต่อไปเที่ยวที่เมืองไทย ยังไงเดี๋ยวติดตามกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไป grill อาที่คะ I'm ready ค่ะ How about you?
Ready ครับ
Okay, let's go. เดี๋ยวเจอกันที่บนเนินเขานะคะ